สวัสดีครับผมพบกับเซลล์พจน์ที่โตโยต้านครธนเทพารักษ์มาพร้อมกับ Leader G นะครับแต่งครบจบจากศูนย์ ซื้อตัวเริ่มต้นแต่งเหมือนรุ่นท็อปนะครับราคาดิบกว่า 500,000 บาทประหยัดเม็ดเงินในกระเป๋านะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับ
Wow.
ดาวน์ 500,000 บาทนะครับผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยเพียง 0.49%เท่านั้นผ่อนเดือนละประมาณ 20,000 บาท เดี๋ยวมาดูว่าเพิ่มออปชั่นฟังก์ชันอะไรไปบ้าง ซึ่งราคาคันนี้จบอยู่ที่ราคา 1,462,000 บาทนะครับผม ราคาเดิมๆจากโรงงานเนี่ยราคา 1,412,000 ระบบอุปกรณ์เข้าไป 50,000 เพื่อแต่งครบจัดเต็มแบบคันนี้นะครับ ซึ่ง รุ่นนี้เป็นรุ่น Leader G อัปเกรดแต่งหล่อเป็น GR Sport มาพร้อมของแต่งฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Fortuner ด้านหน้านะครับ โลโก้แก้ว และกระจังหน้าแบบ GR Sport นั่นเอง พร้อมโลโก้ GR นะครับ นอกจากนี้แล้วมีการอัปเกรดไฟด้านหน้าครับผม เป็นไฟหน้าก้างปลาแบบโปรเจคเตอร์ ปรับได้สูงสุดถึง 5 ระดับ หล่อเท่สปอร์ต พร้อมกับครอบไฟตัดหมอกแบบสไตล์เขี้ยวขาวนะครับ ซึ่งมาตรฐานเดิมจากโรงงานเรามีเซ็นเซอร์ มุมกันชนด้านหน้า 2 จุด และด้านหลัง 4 จุด เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อเลยครับผม ล้อเดิมๆจากโรงงานเป็นล้อขนาด 18 นิ้วสำหรับ Leader G นะครับ มีการอัปเกรดให้ฟรีสำหรับล้อขนาด 20 นิ้ว เป็นล้อแฟชั่นทั่วไปนะครับ พร้อมยางกินโตซีรีส์ยาง 2550 R20 แต่สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ มีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ จ่ายตังค์เพิ่มหล่อแบบสไตล์ GR Sport นะครับ ซึ่งล้อเดิมๆล้อเป็นล้อแบบ Legender ขอบ 20 Two Tone นะครับ เรามีการพ่นดำพร้อม warranty ให้กับลูกค้านะครับ เป็นแบบ GR Sport Two Tone ปัดเงานะครับ พร้อมคาลิปเปอร์สีแดงนะครับหล่อเหมือน GR Sport จากโรงงานนั่นเองนะครับ
Wow.
นอกจากนี้แล้วมีการอัปเกรดในส่วนของพ่นสีหลังคาดำและกระจกมองข้างสีดำครับผม ตรงนี้warranty ให้ 3 ปีแสนกิโลนะครับ ซึ่งมีการจดทะเบียนถูกต้อง ในเล่มทะเบียนคุณลูกค้าขับขี่แบบอุ่นใจได้เลยนะครับ ของแถมต่อมาในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ พับออโต้นั่นเองนะครับ สัมพันธ์กับล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ ปลดล็อกกระจกก็จะพับเก็บนะครับ ส่วน โทษนะครับล็อกกระจกจะพับเก็บส่วนเวลาปลดล็อกกระจกก็จะกางเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับมีการอัปเกรดดีไซน์ด้านข้างนะครับจะเพิ่มเติมในส่วนของฟรีคิ้วโครเมียมรอบคันมาพร้อมกับฟิล์มกรองแสง Hi-Kool Ceramic เรารับประกันสูงสุดให้ถึง 7 ปีคิ้วกันสาดด้านข้างจากโรงงานเปลี่ยนมือจับจากโครเมียมเป็นแบบสีดำตามความชื่นชอบของลูกค้าให้ matching กับ
Wow.
คิ้วล้อและล้อสีดำดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็จะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือจับสไตล์กราฟล่านะครับฟรีให้กับคุณลูกค้านะครับอันนี้เป็นแบบแนวสปอร์ตส่วนของแถมด้านในนะครับเพิ่มเติมห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบายนะครับด้านหน้าเนี่ยเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะครับเบาะ ปรับไฟฟ้า8ทิศทางคู่หน้าเลยครับผมส่วนของแถมมาพร้อมกับ พรม 6D ครับพร้อมกับไฟส่องสว่างเท้าเพิ่มมิติความหรูหราและก็ สร้างบรรยากาศในการขับขี่ตอนกลางคืนแล้วก็ขึ้นลงห้องโดยสารสะดวกสบายนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี paddle shift ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ของแถมนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบรนด์ Pioneer นะครับตรงนี้ก็เป็นของซัพพลายเออร์นะครับ ภาพให้ความคมชัดระดับ HD เรียกว่าขับขี่อุ่นใจปลอดภัยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับ ไว้บันทึกเหตุการณ์ยามฉุกเฉินส่วนดีไซน์ด้านหลังครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เรียกว่าหล่อสวยทั้งคันเลยครับคันนี้ ก็เดิมๆนะครับจากโรงงานก็จะเป็นคิ้วรอบคันสีดำด้านหลังเราก็มีการอัปเกรดเป็นคิ้วโครเมียมรอบคันมาพร้อมกับโลโก้แก้วนะครับแล้วก็โลโก้ GR ตรงฝาท้ายแล้วก็สังเกตคิ้วท้ายนะครับปกติสีดำเมทัลลิกอันนี้ก็จะตัดด้วยตัวอักษรสีขาวอันนี้ก็ฟรีให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะฮะเพิ่มความโดดเด่น ให้เห็นคำ Fortuner ชัดเจนนั่นเองมาพร้อมกับ scuff plate กันรอย GR Sport นะครับฟรีให้กับคุณลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนอัปเกรดในส่วนของ Diffuser ท้ายนะครับเป็นแบบ GR Sport เป็นเขี้ยวแบบ4ช่องแล้วก็ฟรีในส่วนของชุดล็อกยางอะไหล่นะครับตรงนี้เรามี กุญแจ spare ให้นะครับเพื่อป้องกันการขโมยเวลาจอดรถไว้ ที่ห่างไกลนะครับตรงนี้ชอบโดนขโมยกันบ่อยอันนี้ก็คือลูกค้าอุ่นใจได้เลยนะครับเรามีชุดล็อกยางอะไหล่ฟรีให้กับลูกค้านอกจากนี้แล้วมีการอัปเกรดฟรีให้กับลูกค้าในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนรุ่นท็อปนะครับซึ่งเพิ่มเติมกับ สัมพันธ์กับระบบ kick sensor นั่นเองนะครับแล้วก็แถมในส่วนของถาดรองพลาสติกแล้วก็จะเป็นในส่วนของพรม 6D ทุกที่นั่งนะฮะผม เดี๋ยวเซลล์พจน์ขออนุญาตสรุปแคมเปญด้านหน้ากันอีกครั้งครับ อยากหล่อๆเหมือนคันนี้นะครับทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นแคมเปญที่เบอร์ติดต่อ 0635499829 นะครับ add เบอร์โทรขึ้น LINE ID คุณลูกค้าจะมีงบตั้งแต่ 1 0 0 0 0 2 0 0 0 0 3 0 0 0 4 0 0 0 0 500,000 ก็มาคุยกันนะครับ สำหรับ rate ดอกเบี้ยพิเศษดาวน์ 25%ขึ้นไปผ่อน 10 ปีดอกเบี้ย 0.49% นะครับแล้วก็ผ่อน 5 ปีดอกเบี้ย 1.45 ผ่อน 6 ปีดอกเบี้ย 1.65% ผ่อนสูงสุด 7 ปีนะครับดอกเบี้ยเพียง 1.85% เท่านั้นเรียกว่า ใกล้เคียงกับซื้อสดแล้วก็ประหยัดดอกเบี้ยนะครับสำหรับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษมากกว่าดอกเบี้ยปกตินะมากกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เซลล์พจน์ก็ขอลาไปก่อนสนใจโปรอย่าลืมทักมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ